เรามาดูกันนะครับว่าฟันธงคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็มีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับนะก็มาดูกันว่าลักษณะนะของคุณเนี่ยออกทรงไหนนะฟันธงเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นคนที่มักจะชอบช่วยเหลือนะครับผู้อื่นนะหรือว่าผู้ที่ด้อยกว่าตนเองนะครับแหมเขาบอกว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับแล้วก็มักจะช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยคนรอบข้างนะโดยเฉพาะเพื่อนนะเพื่อนพ้องนะครับนะให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับเต็มใจแหมเขาบอกว่าเขาเรียกว่าจิตใจที่ดีเนี่ยนะอยู่ในนะสายเลือดของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับนะเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะแล้วก็มีความจริงใจเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นนะเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันแบบถ้านับใครเป็นเพื่อนนะถึงไหนถึงกันนะครับนะ ลักษณะนิสัยนะครับนะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มาดขรึมนะครับเป็นผู้ชายมาดขรึมแล้วเขาเรียกว่าท่าทางเนี่ย สุขุมนุ่มลึกโอ้โหพระเจ้าประหนึ่งพระเอกหนังนะครับข้อที่4นะครับนะเขาบอกว่าผู้ชายที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับนะจะไม่ชอบผู้หญิงที่เปรี้ยวมากนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรียบร้อยซะจนเกินเหตุนะครับเขาบอกว่าแหมชอบผู้หญิงแบบกลางๆนะครับนะลักษณะผู้ชายนะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นคนค่อนข้างที่จะหัวโบราณสักหน่อยนะครับนะชอบผู้หญิงเนี่ยรูปร่างสันทัดฟันธง <laughs> นะประมาณว่าเจอปุ๊บรักปั๊บเลยนะครับนะเขาบอกว่าแหม่ส่งสายตาปิ๊งปังกันมากกว่านะครับนะ เขาเรียกว่า เจอแล้ว ใช่ก็คือใช่อะว่ากันอย่างนั้นนะแหมเขาบอกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับนะผู้ชายเนี่ยนะที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ นะวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์นะครับอ้าว คราวนี้นะมาถึง ฟันธงผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับนะ เขาบอกว่าผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะเป็นคนที่มีความคิดที่โลดแล่นนะรวดเร็วนะและเป็นคนที่มีความใจร้อนนะครับอ้าวตรงไหมนะ ถ้าตรงคอมเมนต์มาบอกกันนะครับฟันธงข้อถัดไปเขาบอกว่าผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำอะไรเนี่ยนะไม่ค่อยคิดถึงจิตถึงใจคนอื่นนะครับแล้วก็มักจะขี้งอนนะขี้น้อยใจและมักก็จะโกรธง่ายนะครับนะแต่มันก็หายเร็วนะครับมันก็นะ balance กันไปนะครับนะถ้าอยากจะคิดทำอะไรเนี่ยนะคิดแล้วทำเลยนะครับนะคิดแล้วอยากทำเลยนะครับนะตัดสินใจ รวดเร็วนะ แต่ก็ขาดความละเอียดรอบคอบนะครับอ่ะต้องระวังตรงนี้เอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับนะฟันธงสาววันอาทิตย์เนี่ยถัดไปเขาบอกว่า ลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสุภาพนะมีความอ่อนโยนนะครับนะ จึงมีคนรักง่ายนะเวลารักเนี่ยโอ้โหคุณเองเนี่ยนะครับ ทุ่มกันสุดจิตสุดใจกันเลยทีเดียวนะครับแหมลักษณะเนื้อคู่เนี่ยที่ดูดีสำหรับสาววันอาทิตย์นะครับเขาบอกว่าเนื้อคู่เนี่ยรูปร่างสันทัดไม่ต้องรอขอแค่มีเสน่ห์ก็พอแค่นี้ก็ถูกใจแล้วนะเขาบอกว่าขอให้ผิวค่อนข้างคล้ำนะครับนะขอผิวค่อนข้างเนี่ยที่จะคล้ำนะหรือไม่ก็เป็นผิวดำแดงนะครับมากกว่านะครับคุณเองเนี่ยนะเหมาะกับผู้ชายที่เกิดวันอังคารและก็วันพุธนะครับอ้าวนะตรงไม่ตรงอย่างไรฟันธงนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับยังไงก็ขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม